ความคิดดีมีคุณค่ามหาศาล ความคิดงามมีคุณค่ามากล้น ความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน การดำเนินชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนไปสู่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง เริ่มต้นที่ความคิดดี เจริญธรรม เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ เสนอเรื่อง ปรับความคิดชีวิตดีขึ้นทุกวัน ด้วยความเป็นจริงแล้ว อะไรที่ดีๆเราก็ปรารถนาและอยากได้ เช่นอยากได้เสื้อผ้าสวยๆดีๆ อยากมีอาหารรับประทานที่ดีมีคุณค่า อยากได้ความรู้ที่ดีๆ อยากมีมิตรภาพที่ดีๆ อยากได้บรรยากาศที่ดี อยากได้สุขภาพที่ดี เพราะฉะนั้นอะไรที่ดีๆจึงเป็นเป้าหมายของคนเรา แต่ถ้าเราไม่ยอมปรับไม่ยอมเปลี่ยน หรือไม่ยอมปรับปรุงอะไรมันก็ดีขึ้นไม่ได้หรอกท่านผู้ชมทั้งหลาย ข้อที่หนึ่ง มองข้ามความผิดพลาด เป็นบทเรียนที่ดี ไม่เคยมีใครที่ไม่เคยพูดผิดตราบใดที่เขายังพูดอยู่ ไม่เคยมีใครที่ไม่คิดผิดถ้ายังมีการคิดกันอยู่ และการกระทำก็เช่นเดียวกัน ไม่เคยมีใครที่ไม่เคยผิดพลาดตราบใดที่ยังกระทำกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดพลาดเป็นบทเรียนของชีวิต อย่าจำเจอยู่กับความคิดเดิมๆที่ทำให้ชีวิตเราไม่ก้าวหน้า ที่ทำให้ชีวิตเราถอยหลัง ไม่มีอะไรดีขึ้น สุขภาพไม่ดีขึ้น ความคิดไม่ดีขึ้น การพูดไม่ดีขึ้น หรือการปฏิสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับผู้อื่นไม่ดีขึ้น นั่นเป็นสัญญาณที่ไม่ดี พร้อมที่จะปรับเปลี่ยน คำว่าปรับท่านผู้ชมทั้งหลาย ไม่ได้ว่าเปลี่ยนทุกอย่าง ปรับให้ดี ปรับให้งาม เหมือนกับเราเปิดคลื่นวิทยุ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนก็จะมีปุ่มหมุนเพื่อที่จะหาคลื่นที่มันชัดเจน แต่ในยุคทุกวันนี้เป็นยุคดิจิตอลคือระบบตัวเลขพิมพ์ตัวเลข มันก็จะเกิดความชัดเจนเลย นั่นก็หมายถึงการปรับเหมือนกัน ชีวิตเราก็ต้องมีส่วนปรับให้ดี ประการที่สอง ให้อภัยตนเองและอยู่กับผู้อื่นได้ การเราที่จะปรับความคิดเราได้เนี่ย เราต้องคิดว่าการให้อภัยเป็นเรื่องดี การขอโทษไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าอาย หรือเป็นการเสียศักดิ์ศรี เสียคำพูด ไม่ใช่ เป็นการแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เราพูดไปแล้วผิดพลาด เป็นการแสดงความเอาใจใส่ หรือรับผิดรับชอบกับสิ่งที่เราทำลงไป เกิดทำให้เกิดความเสียหาย เกิดให้เกิดความวุ่นวาย เราก็พร้อมที่จะ ให้อภัยหรือกล่าวคำขอโทษกับคนที่อยู่รอบข้าง กับผู้อื่นได้ ความเปลี่ยนมันถึงจะเกิดขึ้น แต่ถ้ายังดื้อดึงดื้อด้าน ผิดแล้วไม่ยอมรับผิด พลาดแล้วไม่ยอมรับการแก้ไขเรียกว่าไม่เข้าสู่ขบวนการแก้ไข ยกตัวอย่างเช่น สมมติท่านผู้ชมขับรถยนต์ก็แล้วกัน เกิดรถของท่านเนี่ย ไปเหยียบตะปู นะฮะ ไปเหยียบตะปูเข้า แต่ก่อนเราไม่เห็นเราก็รู้สึกไม่วิตกกังวลชั้นใด แต่พอเราไปเห็นตะปูนะ มันเสียบอยู่ในยางรถของเรา ถามว่าคุณจะรู้สึกดีใจหรือใจดีไหมไม่หรอกครับ เราเห็นความผิดพลาด เห็นความบกพร่อง หรือเห็นโอกาสที่จะเสี่ยงภัยอันตราย ต้องรีบดำเนินแก้ไข ถอดตะปูออกแล้วก็ ปะยางให้เรียบร้อยที่ร้านปะยาง เราก็จะรู้สึกมั่นใจดีใจ ว่าได้เกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้ว ของไม่ดีก็ดึงออกปรับออก เอาสิ่งที่ดีมาเติมมาเสริมมาแต่ง แม้สิ่งที่จะไม่ชดเชยจะไม่ใช่ดี 100% แต่ก็กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าแย่แล้วมันแก้ไขไม่ทันท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยปรับความคิดว่า คนเราผิดพลาดกันได้ พลั้งพลาดกันได้ เริ่มต้นใหม่ให้อภัยเขาให้อภัยเรา อย่าเป็นคน เจ้ายศเจ้าอย่าง อย่าเป็นคนขี้ แค้นชิงชังผู้อื่นให้ผู้อื่นไม่ได้ ยกโทษไม่ได้ ถ้าเรายกโทษให้ได้เราก็ยกเครื่องพันธนาการ ออกจากจิตใจของเรา จิตใจก็จะดีงามมีความสุข พร้อมที่จะทำกิจกรรมน้อยใหญ่ในทางที่สร้างสรรค์และปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้ 3. จงทำตัวเราให้เป็นแก้วน้ำ ที่มีน้ำอยู่ครึ่งแก้ว ท่านผู้ชมทั้งหลาย เคยได้ยินสำนวนนะครับ น้ำชาล้นถ้วย ก็หมายความว่าน้ำชาเนี่ยนักปราชญ์ เปรียบเหมือนน้ำชา3ถ้วย ถ้วยที่1เป็นน้ำชา ที่มีแต่แก้วเปล่า ถ้วยที่2คือน้ำชาที่มีน้ำชาอยู่ใน ถ้วยแก้วเนี่ยครึ่งหนึ่ง ถ้วยที่3คือน้ำชาที่มีอยู่ในถ้วยเนี่ย เต็มถ้วยพอดี ปราชญ์ก็เลยสอนว่า คนเราจะปรับเปลี่ยนตัวเองได้ ให้นึกถึง แก้วข้อที่1แล้วแก้วใบที่2แก้วใบแรกก็คือว่างเปล่า หมายถึงความรู้ความสามารถความเฉลียวฉลาดความคิดงามการพูดที่เหมาะสมการกระทำที่สำเร็จเรียบร้อยราบรื่น ทำเยอะๆเอามากๆแสวงหามาเหมือนตัวเรา ไม่มีความรู้ก็เพิ่มหาความรู้เพิ่มสติเพิ่มปัญญา เพิ่มประสบการณ์หลากหลายวิธีที่เราจะเติมเต็มเข้ามา บางเรื่องก็ได้จากการฟัง หลายเรื่องก็เกิดจากการดูการไปทัศนะการไปชมไปศึกษาไปเรียนรู้หรือไปคลุกคลีกับกิจกรรมงานนั้นๆหลายเรื่องเราก็ต้องเอามาบูรณาการคือมาเอามาปรับใช้เป็นวิธีเป็นเทคนิคของแต่ละบุคคลในการพัฒนางานกิจกรรมของเราให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้วยน้ำชาที่สองคือครึ่งแก้ว ครึ่งแก้วครึ่ง ใบก็หมายถึงบุคคลที่มีความรู้ความเฉลียวฉลาด เป็นพื้นฐานอยู่แล้วครึ่งหนึ่ง พร้อมที่จะเติมเต็ม พร้อมที่จะรับความรู้ปรับความรู้ปรับความคิด กับวิธีคิดปรับการกระทำปรับเขาปรับเราปรับงานปรับตัวปรับใจเราจะได้อะไรดีๆเยอะแยะมาก เพราะชีวิตทุกวันมันก็ปรับอยู่แล้วท่านผู้ชมทั้งหลาย พระอาทิตย์แต่ละวันมันขึ้นตรงเวลาเป๊ะเหมือนกันทุกวันในหนึ่งสัปดาห์ไหมครับไม่ครับ อากาศแต่ละวันก็แปรปรวน ไม่ชัดเจนเกิดการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาโทษทีเลือดลมในร่างกายเรา ก็ใช่ว่าจะปกติตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราอยู่กับการเปลี่ยนแปลงการปรับ สำคัญว่าต้องปรับกายปรับใจปรับจิตแล้วชีวิตเราก็จะปรับไปด้วย ในแก้วประเภทที่สองคือคนที่ยอมรับความรู้ความสามารถของคนอื่น ไม่ปิดกั้นตัวเอง พร้อมที่จะฟัง พร้อมที่จะขอความคิดเห็นพร้อมที่จะบูรณาการ ได้หลากหลายวิธีเป็นกลุ่มคนประเภทที่สองเนี่ยมีมากบนโลกใบนี้ท่านผู้ชมทั้งหลาย แก้วใบที่สาม น้ำชาที่มีน้ำชาเต็มแล้ว อันนี้หมายถึงกลุ่มคนที่มีความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง เก่งมีความรู้อัดแน่นเต็ม นะบวกกับทิฏฐิมานะ ปิดกั้น ไม่ยอมรับความคิดเห็นผู้อื่น ไม่ยอมฟังผู้อื่น ไม่ยอมรับรู้ข่าวสารข้อมูลที่ดีๆจากคนจากสถานที่จากสื่อทั้งหลาย เอาความรู้ความคิดตัวเองที่รู้ที่เห็น อย่างเดียว ไม่ใจกว้างพอ ค่อนข้างเป็นคนที่มีเป็นคนกลุ่มน้อย เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเราอยู่ในกลุ่มคนที่สองกันดีกว่า คือมีความรู้ที่หลากหลายพร้อมที่จะเติมเต็ม ความรู้ที่เราใส่ไปในสมองในความรู้เราเนี่ยมันไม่มีเต็มหรอกท่านผู้ชมทั้งหลายแต่เราต้องเปิดใจเราก่อนนะครับ ประการที่ 4 ศึกษาบุคคลต้นแบบ ทุกวันเขาเรียกว่า บุคคลที่เป็นไอดอล หรือบุคคลที่เป็นตัวอย่างต้นแบบที่ดี ทำไมต้องศึกษาคนเหล่านี้ เพราะคนเหล่านี้ เขาเคยผ่านวิกฤต ทุกข์ปัญหาอุปสรรค บางคนท้อแท้บางคนล้มเหลว บางคนที่เนื้อประดาตัว บางคนเคยคิดสั้น บางคนถึงกับต้อง ล้มหมอนนอนเสื่อหลายคนพิกลพิการ แต่เขาก็ลุกขึ้นมาสู้ชีวิต ปรับความคิดตัวเอง เนี่ยแล้วประสบความสำเร็จ ในทุกสาขาอาชีพ แม้กระทั่งการเรียน การค้าขาย อาชีพเกษตรกรเกษตรกรรม อาชีพเป็นรับราชการในตำแหน่งยศศักดิ์ทั้งหลาย อาชีพทำงานรัฐวิสาหกิจ อาชีพผู้เป็นผู้ประกอบการ คือทำธุรกิจเอง หลากหลายท่านผู้ชมทั้งหลาย ในสื่อ ในหนังสือในสิ่งพิมพ์มีมากมาย เราต้องเปิดใจให้กว้าง เปิดใจให้กว้าง นะอย่าเป็นประเภท กบในกะลา ต้องเปิดกะลาคือเปิดใจเปิดจิตรับรู้ข่าวสารข้อมูลที่ดีที่งาม เอามาเรียนรู้เอามาสร้างสรรค์เอามาย่อยเอามาปรับเขาเรียกว่า เอามา modify <laughs> คือออกแบบให้มันเหมาะกับเราให้เหมาะกับงานเราอาชีพเรา เขาเรียกว่าไปต่อยอดนั่นแหละท่านผู้ชมทั้งหลาย มันต้นแบบดีๆตัวอย่างที่ดีๆมีเยอะครับ เรียนรู้ ว่าวิธีการวิธีคิดวิธีทำงานทำอย่างไร แล้วความคิดเราเปลี่ยนปุ๊บ สิ่งที่ดีๆมันก็จะเปลี่ยนกับชีวิตเราไปด้วย ข้อที่ 5 คบหาสมาคมกับคนที่เก่งดีมีความสำเร็จ เมื่อกี้เราไปศึกษาต้นแบบของคนแล้วนะ บางคนเขาอยู่ไกลนะ อาจจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้บางคนก็เป็นบุคคลต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จเราเรียนรู้ได้ครับมีสื่อ ทางออนไลน์เยอะแยะ แต่ข้อที่5เนี่ย คบหาสมาคมกับคนเก่งดีมีความสำเร็จอันนี้เรื่องใกล้ตัวแล้ว ก็คือคนที่อยู่ในระแวกชุมชนสังคม ที่เราสามารถเรียนรู้ได้ศึกษาได้ สอบถามได้ หรือเข้าไปฝึกประสบการณ์โดยตรงได้ เข้าไปหาครับโบราณว่าอายครูไม่รู้วิชา นะ อายแม่ค้าไม่ได้กินขนม อายครูไม่รู้วิชาก็คือถ้ามัวแต่อายนักปราชญ์คนที่เก่งฉลาด เราไม่มีความรู้ครับ ชีวิตจะเปลี่ยนได้อย่างไร เราก็คงคิดเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมพอเราได้ความคิดใหม่ หรือใกล้เคียงกับที่เราเคยคิดไว้มันก็สามารถปรับ ปรับปรุงเติมเสริมแต่งใหม่ได้ เพราะคนเก่งดีมีความสำเร็จเขามีจิตอาสา เขามีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่แล้ว พร้อมที่จะปันความรู้ พร้อมที่จะแชร์ประสบการณ์ พร้อมที่จะบอก เล่าเรื่อง ที่ผ่านมาและผ่านไปปัญหาอุปสรรคมันเกิดขึ้นอย่างไรได้รับการแก้ไขมีขั้นตอนมีวิธีการอย่างไรแล้วเกิดสำฤทธิ์ผลได้อย่างไร เพราะฉะนั้นการคบหากับคนที่เก่งในแต่ละด้านเนี่ยท่านผู้ชมทั้งหลายมีอยู่ตัวอย่างหนึ่ง มีลูกศิษย์ อยู่ครอบครัวหนึ่งเนี่ย เขาก็ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งเท่าไหร่ ไปทำงานรับจ้างที่ต่างจังหวัด ปรากฏว่าก็กลับมาบ้าน ก็แวะมาทำบุญ นะฮะหนึ่งในวันเกิดของพ่อบ้านก็มาทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเลย ก็มานั่งคุยกัน อาตมาก็ถามว่านี่โยม กลับมาอยู่บ้านจะทำอะไร เขาก็คุยกันไปคุยกันมาก็ มีความรู้อะไรติดตัวมาบ้าง ก็บอก เคยตัดผม ผู้หญิงก็เสริมสวย ผู้หญิงผู้ชายก็ตัดผมผู้ชาย เอางี้ เพื่อให้เกิดความชัดเจนแน่นอน คุณสองคนลองปรึกษากันดูแล้วไปเรียนรู้หลักสูตรระยะสั้นตัดผมชายตัดผมหญิงเสริมสวย ไปด้วยกันนั่นแหละครับ ไปหลักสูตรระยะสั้น นะ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัด ปรากฏว่าสามีภรรยาคู่นี้ก็ไปเรียนหลักสูตรระยะสั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย เขาก็ได้ความรู้มาได้ใบประกาศมา แล้วก็มาเริ่มต้นดำเนินชีวิต เปิดร้านเล็กๆนะฮะแล้วก็ขยาย ขยาย จนกระทั่งมั่นคงมั่งคั่งอยู่เนี่ย เป็นกิจจลักษณะเลยนั้นแสดงว่าพอได้ความคิดได้ทัศนคติ ได้จุดประกายแล้วความคิดเปลี่ยน ก็พัฒนาจากสิ่งที่เรามีอะไรความรู้เดิมต่อเติมเสริมแต่งครับ แล้วมันจะเห็นเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเงินเป็นงานเป็นรายได้ ประการที่6บริหารเวลาให้ดีคุ้มค่าให้เกิดประโยชน์ เราทุกคนได้เวลามาเท่ากัน24ชั่วโมงเดือนหนึ่ง30วัน นะฮะสัปดาห์หนึ่งก็7วัน วันหนึ่ง24ชั่วโมง เหมือนกัน อยู่ที่ว่าใครจะใช้เวลาให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ ต่อตัวเราครอบครัวชุมชนสังคมบ้านเมืองได้บ้าง อยู่ตรงนี้ เหมือนตอนที่มีเรี่ยวมีแรงมีสติปัญญาอยู่เนี่ยใช้เวลาให้คุ้มค่า ใช้เวลาให้ มีสาระมีประโยชน์ให้มากขึ้น กับชีวิตของเรา เวลาที่ล่วงเลยผ่านมาแล้ว ทุกข์เครียดวิตกกังวลผิดหวัง ก็ผ่านมาแล้วอย่าไปร่ำรี่ร่ำไร อย่าไปโหยหาอดีตจนให้เกิดความเครียดในปัจจุบัน เมื่อเกิดความเครียดแล้วเราจะมีกระจิตกระใจ ไปวางแผนสร้างกิจกรรมงานในวันพรุ่งนี้คืออนาคตได้อย่างไร เพราะฉะนั้น อดีตก็ผ่านไปแล้ว อยู่กับเวลาในปัจจุบันนี่แหละเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามีคุณประโยชน์ ประการที่7ท่านผู้ชมทั้งหลายรับรู้ข่าวสารข้อมูลในด้านบวกให้มากๆการที่ความคิดคนเรามันลบ หรือคิดไม่สร้างสรรค์หรือคิดในเชิงแคบก็ตาม เพราะเรายังเปิดใจไม่เต็มที่ ถ้าเราเปิดใจให้เต็มที่นะ เรารับรู้ข้อมูลข่าวสารที่มันเป็นบวก เป็นไปในทางที่ดี ดีต่อดีเสริมดีพัฒนาดีได้ดีมีความสุข แต่ถ้ามีความคิดลบ มันจะพบอุปสรรค อุ้ยทำไม่ได้หรอก ไม่มีความรู้ ฉันไม่เคยทำ ฉันไม่พร้อม ฉันไม่มีทุน ฉันไม่มีที่ ฉันไม่มีที่ปรึกษา มัวแต่ จะอย่างเดียว จะแล้วจะอีกวันผ่านไปสัปดาห์ผ่านไปเดือนผ่านไปปีผ่านไป เวลามันรอเราไหมท่านผู้ชมไม่รอครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเติมเต็มข้อมูลข่าวสารในด้านบวก อยากทำอะไรเข้าไปเรียนรู้ ศึกษาสอบถาม นะแล้วเราจะได้ความมั่นใจ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองให้มีค่าได้ ข้อที่8คุยและก็บอกกับตัวเองอยู่เสมอ ให้กำลังใจตัวเรา ฉันดีฉันมีความสุข ฉันมีกำลังกายที่เข้มแข็ง ฉันมีกำลังใจที่งดงาม ฉันมีครอบครัวที่อบอุ่น ฉันมีเพื่อนที่รักฉันปรารถนาดีกับฉัน ฉันเป็นคนมีน้ำใจ พูดจาดี ฉันจะทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุด ฉันมีความรับผิดชอบ ขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิต ที่เป็นทุกข์ทำให้ฉันเห็น ประโยชน์ของความสุข ทำให้ฉันอดทน ทำให้ฉันรอบคอบ ทำให้ฉันรับผิดชอบ ทำให้ฉันมีความมุ่งมานะเพียรพยายาม ขอบคุณความสุข ที่ทำให้ฉันมีความหวัง อยากทำงานอยากพัฒนาชีวิตอยากปรับเปลี่ยนความคิดไปในทิศทางที่ดีเพื่อเดินไปสู่ความสุขที่คนอื่นเขาได้ความสุขบ้าง ฉันก็จะให้กำลังใจตัวเอง นั่นหมายถึง วิธีการที่เราจะเปลี่ยนความคิดได้ เราก็ต้องพูดกับตัวเรา เพราะตัวเรานี่เป็นศูนย์กลางทุกอย่างท่านผู้ชมทั้งหลาย พูดกับตัวเองให้กำลังใจตัวเอง แต่อย่าไปพูดดังมากเกินไปเดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยินแล้วเขาอาจจะแปลกใจเหมือนกันอาจจะสงสัย ที่หมอนี่พูดอะไรกับตัวเอง พูดจังหวะที่ ตื่นนอนใหม่ๆนะล้างหน้าล้างตาเสร็จ มองหน้ากระจกบอกเลยครับ ฉันก็ดูดีนะ ฉันก็หล่อพอประมาณฉันก็สวยใช้ได้ ฉันมีความสุข ฉันจะใช้ชีวิตให้เกิดคุณค่า ฉันจะเลิกอ่อนแอ ฉันจะเลิกท้อแท้ ฉันจะเป็นคนมุ่งมั่นฉันจะเป็นคนขยัน บอกตัวเองครับเตือนและปลุกปลอบสร้างขวัญกำลังใจให้กับเราสามารถทำได้ครับทำต่อเนื่องๆสัก15วัน ท่านจะเปลี่ยนตัวเองได้อย่างแน่นอน ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านที่เมตตาสละเวลามานั่งรับชมรับฟังด้วยความเมตตาอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การฟังธรรมเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลท่านผู้ชมทั้งหลาย เรียกว่าธรรมสวนามัย บุญเกิดจากการฟังธรรมฟังสาระฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้จิตใจเราเข้มแข็งมีความสุขมีพลังใจพร้อมที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปในทางที่ดีเพราะรสแห่งพระธรรมนี้ชนะรสทั้งหลายทั้งปวงบนโลกใบนี้ สาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้สิ่งที่งดงามความรู้ที่เป็นประโยชน์เบ่งบานในใจของมหาชนคนดีและประชาสัมพันธ์ อนุโมทนาบุญไปยังกัลยาณมิตร เพื่อนๆญาติธรรม ทุกคนทุกท่านที่เมตตาร่วมบริจาคสมทบสร้างมหาเจดีย์ศรีชัยมุนีณวัดเจดีย์ซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการได้ 65 60 67% แล้วท่านผู้ชมทั้งหลายก็ด้วยเมตตาน้ำใจจากญาติมิตรทั่วสารทิศทั้งที่ต่างประเทศ ในประเทศและก็ประเทศเพื่อนบ้านของเราได้ร่วมบริจาคตามจิตตามศรัทธาสร้างบุญสร้างวาสนาด้วยกันนะครับ เจริญพร